เดี๋ยวทำท่าสวยๆให้แม่ก่อน ทำท่าสวยๆให้แม่ก่อน ทำท่าสวยๆดิ ไม่ยืนหลังค่อมดิ คนสวยเขาจะไม่ยืนหลังค่อมนะ ทำท่าสวยๆหน่อย อ่ะแล้วคอยไว้นะ คนสวยคอยไว้นะ คอยนะ คนสวยคอย เดี๋ยวนะ แม่ขึ้นไปนั่งดีๆก่อน คนสวยคอยไว้นะ คอย แม่นับนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16กินได้ โอเค โอเค ทำไม่เป็นค่ะ โอเค เนี่ยกินได้ กินได้ ทำไง <laughs> ทำไม่เป็นไงสะบัดออกกินไม่เป็น <laughs> ไหนคนสวย คอยนะ คอย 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 หยุดหยุดหยุดคอย อ่ะ not คอย พี่เพลินคอย คอย คอยนะ พี่เพลินคอย คอยก่อนนะ แม่ยังเรียงไม่จบเลย เนี่ยเห็นไหมแม่ให้แบบหนักๆเลยเนี่ย คอย คอยก่อน หยุด หยุด คอย คอยนะ คนสวยคอยนะ คอยเหลืออีก2อันไม่มีที่วางแล้วทำไงดีเนี่ย แม่จัดหนักให้เลยเนี่ย อ่ะ นะ แล้วแม่จะนับก่อนนะ คนสวยคอยนะ คนสวยคอยนะ คนสวยเก่งมาก อ่ะ เห็นแม่ขอดูซิมันมีอะไรบ้าง โอ้โห วันนี้จัดหนักเลยนะ ต้อนรับปีใหม่นะ อ่ะ แม่นับนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 โอเค กินได้ วันนี้กินเยอะเลยนะพี่เพลิร์นนะ ข้าวเย็น ไอ้ข้าวเช้าแม่จะลดปริมาณลงนะลูกนะ เพราะว่ารับโปรตีนอันนี้ไปเยอะละ ไหน ไหนกินเกลี้ยง ไหน อ่ะลุกขึ้นขอบคุณค่าแม่ก่อนเลย เร็ว ลุกขึ้นสวัสดีขอบคุณค่าก่อน อึ๊บ อึ๊บ หมดแล้วมันหมดแล้วไม่ต้องหาแล้ว หมดแล้วลูกเกเรให้กินตั้งเยอะแล้วทุกคนเห็นป่ะให้ขอบคุณค่ะมันไปชักอ่ะ นิสัยไม่ดี ควักท้องเอาขนมออกมาเดี๋ยวนี้ ควักท้องเอาขนมออกมาเลยขี้โกง ขี้โกง อีเหี้ยนขี้โกงอ่ะ เออพอกันจบ เอามาทำไมใครสั่งใครให้เอามา ฮะขอได้ไหม ขอได้ไหม ขอได้เปล่าไปไหนแล้วเดี๋ยวไปให้ป้าจันตีให้ป้าจันตีขโมยใบไม้มากัด เออ อันน่ะคำลา
ไปได้วิ่งไล่มัน
แล้ว คำรามด้วย
อ๋อเร็ว
คำรามในลำคอด้วย ทำ นั่น มีเสียงคำรามมีเสียงคำรามใส่ป้าจันด้วย
ขอเร็ว
ไม่ให้ เห็นไหม ไปหาป้าเลยไปหาป้าเลยเอามาคืน เอามาคืน จิ๋ว เอามาคืน จิ๋วแม่ขอใบไม้
ไปหาป้าเลย
แม่ขอคืนขอคืน แม่ขอ แลกขนมนะงั้นแลกขนมนะอ่ะมีขนมแลกเปล่า แลกกันหรือเปล่าจิ๋ว เนี่ยแลกไหม แลกเปล่าแม่มีอย่าเพิ่มพี่เพลินคอยแลกไหมเห็นไหมรีบเลยอะรีบปล่อยใบไม้เลย นี่อยู่นี่โอ้ยตาเล็กเอ้ยอ้าว เสร็จไอ้ เสร็จไม่ให้แล้ว แลกขนมไปแล้วจะมาขอคืนได้ไง ไม่ให้ จิ๋วอย่าขี้โกง โทรศัพท์รถกระแทกปาก แขวหลุดแล้วแม่ แขวหลุดแล้วไม่ให้ ไม่ให้อีโซแซบ นั่งลงนั่งลงคอยอยากได้ต้องสวัสดีสวัสดีก่อนไม่สวัสดีสวยๆ อีกทีหนึ่งสวัสดีสวยๆ เอาไป ฟันหน้าหลุดแล้วมั้งนี่ ไปเลยไป ไปไม่ต้องแวะคลัง ไม่ต้องแวะคลังแน่ไม่เชื่อฟังไปขึ้นบ้านไม่ต้องเลย เร็วพี่เพลิน ขึ้นบ้าน ขึ้นบ้านงั้นแม่ไปก่อนจิ๋วปะจิ๋วจิ๋วจิ๋วฟังแม่จิ๋วเชื่อฟังแม่ขึ้นบ้านเร็วเร็วเร็วจิ๋วเก่งจิ๋วเก่งไปปล่อยพี่เพลินมันไม่ขึ้นก็เรื่องของมันไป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  ขึ้นมาเลย ทำไมจะต้องให้แบบมีคำพูดเปรียบเทียบ ไป เชิญ เชิญ จะนอนกับขนมเหรอขนแต่ขนมขึ้นบ้านน่ะ ไปเลย ไป ไป มา มา เร็วๆ เชิญต้อนฝูงวัวฝูงควายเข้าบ้านก่อนค่ะ ไปค่ะ โอ้ย อะไรจิ๋ว อะไรของจิ๋ว มานั่งตาเหลือกทำไม ฮะตาเหลือกใส่แม่ทำไม ทำไม ฮะ ทำไม เนี่ยแคลล้อหมดแล้วเนี่ยแคลล้อหมดแล้วเนี่ยมังกรสีแดงเนี่ย ฮะ ฮะ ฮะทำไมฮะ แม่ไปกินสเต็กมาไม่ต้องมาดมกลิ่นสเต็กมาเลยติดตัวมาเนี่ย ฮะฮะ ไหนไหนเอาคืนมาเอามาเอามังกรอุ๊ยแม่เห็นแล้วมันปีที่แขนอีกแล้วเดี๋ยวต้องเย็บเนี่ยไม่งั้นจิ๋วจะควักไส้ออกมา ใช่ป่ะจิ๋วจะควักไส้พี่มังกรออกมาเนี่ย ให้แล้วไงขนมมาปาไปนอนแยกย้ายนะ แยกย้ายไปนอนนะแม่ให้ขนมเรียบร้อยแล้วเข้าใจไหมคะ ไปนะโอเครับทราบเข้าใจป้าไม่ต้องมาทำตาเหลือกตาปิ้นเข้าใจไหมจิ๋ว สบายเลยนะจิ๋ว พี่เพลินเดี๋ยวพี่เพลินต้องขยับตัวให้แม่ออกไปข้างนอกเลยนะจะเอาผ้าปูที่นอนไปขับสะบัดขน รู้เปล่า ดูดิ นอนกันนิ่ง ไม่หือไม่อือ จิ๋ว จิ๋วลุกให้แม่หน่อยคนเก่งป่ะแม่จะเอาผ้าไปสลัดนะจิ๋วลุกนะ ไปจิ๋วลุกก่อน ลุกให้แม่ก่อนอ่ะแม่เอาผ้าไปสลัดก่อนเร็ว เร็วจิ๋วคนเก่งมาลุกลุกมานอนตรงนี้ อ่ะลุกมานอนฝั่งนี้ อ่ะลุกมา เห็นไหมจิ๋วมันรู้เรื่อง เก่ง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 อ่ะ นอนรอเห็นไหมจิ๋วมันจะรู้เรื่องเวลาให้ลุกอ่ะ มันจะเดินวนมาฝั่งที่ไม่มีผ้าคลุมอะค่ะ อ่ะนอนไป แม่ลงเอาผ้าไปสลัดขนข้างล่างก่อน ไหวไหม ไหวไหมโอ๊ยตาจะปิดหูก็ตก โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว ง่วง ง่วงเฮ้ย เฮ้ย เห็นปะ หันสามมันชอบนอนเก็บขาเหมือนแพนด้างอขาข้างหนึ่งเห็นไหมคะ เนี่ย เฮ้ยเงยหน้าคุยกันก่อนเอาไม่ไหว โอ้ย แปวละ ไม่ไหวจริงลูกไม่ไหวละ อ่ะงั้นนอนไปนอนไป